ขบวนสองเจ็ดนะครับ ชมการควบคุมเครื่องกั้นถนนนะครับ รับขาลงครับ แบบลงเรียบร้อย ก็ลงเรียบร้อยนะครับ กดไฟวาบนะครับให้รถผ่านได้ มาทางท่ารอครับ ไปแล้วครับ รอผ่านไปเรียบร้อยครับ เป็นอัลตอมสี่ หนึ่งสามสองครับ